TF News ในวันนี้มาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ออเดอร์ล้นทะลักเค้กลงยันต์ลวดลายยอดฮิตบนหน้าเค้กที่สายมูต้องห้ามพลาด ไม่ลองไม่ได้แล้วนะคะสำหรับเค้กลงยันต์จากร้านคิดถึงเบเกอรี่สาขาสุรินทร์ที่เดิมทีเป็นร้านเค้กทั่วไป แต่มีชื่อเสียงโด่งดังในพื้นที่จังหวัดภาคอีสาน ซึ่งในตอนนี้ได้มีการดัดแปลงหน้าเค้กเพื่อเอาใจสายมูอย่างเห็นได้ชัด โดยการแต่งหน้าเค้กด้วยการลงยันต์หรือคาถาต่างๆ ตามที่ลูกค้าต้องการ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล รวมถึงเป็นที่ฮือฮาอย่างมากในโลกโซเชียลทำให้เค้กลงยันต์เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นในตอนนี้ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ทางด้านเจ้าของร้านได้เล่าว่า เดิมทีร้านคิดถึงเบเกอรี่เป็นร้านเค้กซึ่งจะมีการตกแต่งหน้าเค้กตามเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆ ที่มีการเปิดมานานแล้วกว่า สิบเอ็ด ปี ซึ่งปกติแล้วเจ้าของร้านก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการทำบุญ และสนใจในเรื่องของไสยศาสตร์และเวทมนต์อยู่แล้ว จึงเริ่มทำเค้กลงยันต์ซึ่งในประเทศไทยก็มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องนี้อยู่พอสมควร จึงเกิดแนวความคิดที่จะผลิตเค้กด้วยการตกแต่งเป็นรูปยันต์หรือหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมา เพราะว่าทางร้านมีความเชี่ยวชาญในการปั้นฟองดอง หรือปั้นน้ำตาลไอซิ่งให้เป็นรูปร่างต่างๆ และหลังจากที่ทางร้านได้มีการโปรโมทสินค้าผ่านการโพสต์ลงเพจ Facebook จึงทำให้เกิดการแชร์โพสต์ไปกว่า สี่พัน แชร์ และมียอดการเข้าชมประมาณ สี่ ล้านวิว ทำให้เกิดเป็นไวรัลและเข้าถึงลูกค้ามากยิ่งขึ้น ทำให้กำลังการผลิตในหนึ่งวันนั้น สามารถผลิตได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ก้อน ซึ่งตัวเค้กลงยันต์นั้น ทางร้านได้มีการเขียนลงบนหน้าเค้กด้วยคาถาต่างๆ เช่น คาถาที่ช่วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย โดยที่ลูกค้าสามารถสั่งทางร้านว่าต้องการให้ใส่คาถาแบบไหนลงไปก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นเค้กของช่อง TF News คงต้องใช้คาถาว่าจงรักจงหลงช่องของเรานะคะ และถ้าหากว่ามีข่าวไหนที่เด่นแล้วน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะคะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ